เวลาเราทำเนื้อทำตัวนะครับให้กินสมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็จะมี หญ้าแห้วหมูหญ้าแห้วหมู พวกนี้กินได้นะกินได้จะมีผลก็ต่อเมื่อเราให้กินประจำนะครับผม กินติดต่อกันประจำนะครับผมเป็นเดือน2 อาทิตย์ขึ้นเป็นเดือนนะครับผมก็ถึงจะ มีผลต่อร่างกายไก่นะทำให้เขาสมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์แข็งแรง กระดูกกระเดี่ยวเล็บเดือยนะครับผมตะขบนะครับ ตะขบให้กิน 2-3 ลูกต่อวันนะครับผม แล้วก็หญ้าแห้วหมู หญ้าแห้วหมูนี่ บำรุงกำลังดีมากนะครับผม ดอกจะเป็นแบบนี้นะดอก ส่วนต้น ที่ไม่มีดอกจะเป็นแบบนี้ครับ บำรุงกำลังดีมากนะบำรุงกำลังดีมากนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่ากล้องอยู่ไกลไม่ได้ใช้ไมค์ เราเอาขุดเอาเฉพาะมันนะครับผม ไก่กินดีมากนะครับผมในกีฬากินดีมาก ขุดเอาเฉพาะมัน ขุดเอารากนะครับขุดเอารากที่เป็นหัวที่เป็นหัว ให้ไก่กินนะครับผมวันละ 2-3 หัว ให้กินทุกวันนะครับผม ติดต่อกันเป็นเวลา 2 อาทิตย์ขึ้นนะครับผมถึงเดือนถึงจะ ร่างกายไก่ถึงจะดีกินวัน2 วันจะไม่มีผลนะครับ <laughs> บางท่านบอกให้กินแล้วไม่มีผลไม่ต้องกินติดต่อกันนะครับกินติดต่อกันเป็นเขากินดีมากเขาชอบตะขบมากเลย ยาเขาก็ชอบนะยาเขาก็ชอบนะครับ <laughs> หญ้าแห้วหมูปลูกง่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นหัวเวลาเขา เกิดแล้วเขาจะลามไวมากนะครับผมตัวนี้ปลูกง่ายนะปลูกง่าย ปลูกง่ายกว่าหญ้าชนิดอื่นนะครับผมยิ่งเก็บยอด ยิ่งไก่กินยอดนะครับยิ่งโต ยิ่งขยายพันธุ์ดีนะครับ หญ้าแห้วหมูก็ให้เขากินให้เขากิน กินทุกวันจะได้แข็งแรงนะครับผมแข็งแรง ไม่มีสารพิษตกค้างกินระยะยาวได้นะครับผมกินระยะยาวได้ ไม่ค่อยอยากใช้กล้องหน้าเพราะว่าไมค์ไม่ค่อยได้ยินนะครับ เวลาพูดแล้วมันไม่ค่อยเข้ากล้อง แล้วก็โปรตีนก็ ถั่วนะถั่วแช่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งก็ได้นะถั่วแดงตัวนี้ผมใช้ถั่วแดงถั่วลิสงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นถั่วเหลืองถั่วอะไรก็ได้โปรตีน ตัวนี้ก็จะให้กิน 4-5 หัวนะกินเพื่อเสริม โปรตีน เขาจะได้มีกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ต้มนะครับผม ซีกประมาณนี้นะครับผม ซีกประมาณนี้ อาหารหลักเขาก็คือข้าวเปลือกนะครับผม อาหารหลักก็คือข้าวเปลือก ไอ้พวกนี้จะเป็นวิตามินเสริมนะ วิตามินเสริมทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงนะครับผม เสริมกระดูกเล็บเดือยนะครับผม เสริมกระดูกเล็บเดือย ไข่ก็จะมีกล้ามเนื้อ มีกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นไม่ฉีกไม่ขาดง่ายเวลาเขาออกกำลังนะครับผม เวลาเขาออกกำลังกายก็ ร่างกายเขาไม่ค่อยอักเสบนะครับผม ป้อนเข้าไป ถั่วก็ป้อนเข้าไปนะครับผม ให้กินสม่ำเสมอนะครับผม ไม่เยอะเกินไปนะครับ ไม่เยอะจนเกินไป กินนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ว่าให้เขากินทุกวัน เป็นระยะเวลาติดต่อกันนะครับผม ก็จะเห็นผลดี ร่างกายเขาจะเริ่มแดง เริ่มแดง พวกนี้จะแดงสดได้นานนะครับ แดงสดได้นาน ไม่ค่อยป่วย มีภูมิคุ้มกันดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบอระเพ็ดนะครับผม บอระเพ็ดแห้งนะครับผม ให้กินบอระเพ็ดสดไม่ค่อยดี บอระเพ็ดแห้ง บอระเพ็ดตากแห้งนะครับ บอระเพ็ดตากแห้ง บอระเพ็ดผมให้กินอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ไม่ต้องกินบ่อย บอระเพ็ดให้กินอาทิตย์ละครั้งนะครับผม บำรุงกำลัง กินข้าวดีนะครับผม กินข้าวดีมาก บอระเพ็ดกินเข้าไป ตัวนี้แบ่งทีมงานแล้วนะครับผม แบ่งทีมงานแล้ว 10 เหรียญ <laughs> พูดเป็นราคาไม่ได้เดี๋ยวโดน 10 เหรียญนะครับ ชื่อเจ้าหยกแดง เดี๋ยวตั้งชื่อหยกแดง ลอย 27 นะครับผม ทีมงานฝากเลี้ยงครับ ทีมงานฝากเลี้ยง ฝากเลี้ยงสองตัว อีกตัวหนึ่งลอย 24 25 ครับ ฝากเลี้ยงสองตัว แล้วคู่เกิดเขาแบ่งไปอีกที่หนึ่ง กำลังทำเนื้อทำตัวประกวดแพงอยู่นะครับผม อีกตัวหนึ่งคู่เกิดเขา ยาเลี้ยงก็ สมุนไพรก็มีประมาณนี้นะครับผม ให้กิน แค่นี้ก็บำรุงกำลัง บำรุงกำลังดีแล้วนะครับผม แล้วก็วิธีการออกกำลังกายก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับผม ไม่หนักเกินไปนะครับ มีวันหนัก มีวันเบานะครับ มีวันหนัก มีวันเบา มีวันพักนะครับผม พักให้เขาได้พักบ้างนะครับ มีหนัก แล้วก็มีพัก แล้วก็มีเบา ไล่ไปตามสเต็ปนะครับผม